สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดู อัปเดตล็อกผสมนะครับที่ได้ทำไว้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าในล็อกผสมเนี่ยที่เราได้สร้างไว้ตอนนี้เราเข้าไปใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าถึง สายสายพันธุ์นะครับที่ที่ ได้ลงไว้นะครับ นะครับไปไปดูเลย ขี่นี้นะครับ นี่เป็นลักษณะของ ล็อกผสมนะครับ ที่ได้ทำไว้สำเร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มมีไก่ขึ้นฟัก มีลูกไก่ที่ฟักแล้วก็มีนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นเจ้า ยังไม่มีชื่อนะครับตัวนี้ แต่ว่าผมนำเข้ามาใหม่นะเป็นพ่อพันธุ์ พม่า ชนะมาสามเที่ยวนะครับ อันกันหน่อยสองเที่ยวเราก็ไปชนะยกสี่หนึ่งเที่ยวแต่ว่ารอบสุดท้ายที่ชนะเนี่ยไปพลาดโดนตานะครับไม่งั้น ตัวนี้คงจะ ไปไกลนะครับอนาคตคงจะไปไกล เป็นไก่ที่คมจัดนะครับ คมจัดปากไว เหลี่ยมดีเอาตัวรอดเป็นนะครับ ผสมกับแม่ อ่าตัวนี้เป็นชั้นหลานมหานครนะครับ ซาเบิร์ดมหานครนำเข้าจากมีสวน ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ไข่นะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่ง โอเคแม่นี้ขึ้นฟักแล้วนะครับแม่นี้ขึ้นฟักแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเห็นตัวไก่ไหม เห็นไหม อันนี้เป็นแม่ อัศวินดำนะครับแม่อัศวินดำของพี่เอี่ยว ผสมกับเจ้ากระทิงดำนะครับ น่าจะไม่พ้นการสโลหลังรัวๆแน่นอนครับ เบอร์แข้งประกบกับสโลหลัง เจ้ากระทิงดำมาชนะสองแสนสองมานะครับผมแล้วก็ชนะเงินหมื่นอีกสองเที่ยวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเอาเข้าผสมกับเจ้าตัว สีสาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้อก็จะประมาณนี้นะครับ ยึบมาลงข้างล่าง เป็นที่ใส่ทำไว้ ห้องนี้ผสมไว้สองแม่นะครับ ไว้สองแม่ยังไม่ไข่นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกอัศวินดำอีกครับผม ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเจ้าอัศวินดำ นี่เป็นลูกอัศวินดำครับ ตัวนี้เป็นอัศวินดำเกรียงไกร ผสมกับเจ้ากระทิงดำเหมือนกันครับตัวนี้ไข่ได้เจ็ดใบละ ไม่แน่ใจว่าขึ้นฟักหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไข่ยังไม่เยอะได้เจ็ดใบ ส่วนแม่แม่ที่ดูเมื่อสักครู่นี้เดินกลับมาหน่อยแม่นี้ อันนี้เป็นอัศวินดำ กับดำเจาะเกาะนะครับผม อัศวินดำดำเจาะเกาะ ส่วนตัวนี้ก็ผสมเจ้ากระทิงดำไว้นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ไข่นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ ผู้เกิดค่าตัว สามหมื่นนะครับตัวนี้ สไตล์ประกบกัดสโลหลังนะครับทุบหลังรัวๆชุดนี้ เรามาติดตามชมกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ตัวนี้ผสมเจ้ากระทิงดำไว้นะครับ ได้ใบเดียวไม่แน่ใจ ได้น้อยจัง ไข่ประมาณแปดใบนะฟักตัวเดียว น่าจะได้ พ่อกระทิงดำนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกเจ้ามหานครนะครับ ลูกแท้ๆเลยนะครับลูกเจ้ามหานคร ผสมกับเจ้า สา เจ้าหวายน้อยนะครับหวายน้อยชนะไก่เชิงมาสองเที่ยวอันกะสองนาที เที่ยวแรกนะครับ แล้วก็เที่ยวสองชนะสิบสามนาทีนะครับ เขาเสนอค่าตัวมาให้ สองหมื่นห้านะครับยังยัง ผมยังไม่ได้แบ่งนะครับที่สองหมื่นห้า ไข่ไว้สองใบแต่ไม่ไข่ต่อไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ฟักมือปืน อันนี้ก็เป็นพ่อกระทิงดำนะครับผสมผสมกระทิงดำ ตัวนี้เป็น แลมโบ้นะครับ ของแลมโบ้ แผลตายรังของ เพชรสังทองนะครับ ขายแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดู จะฟักกี่ใบไข่ประมาณเจ็ดใบนะฮะ เจ็ดแปดใบประมาณนี้ โอเคแม่นี้เป็นแม่ แม่พม่านะครับ พม่า พ่อเป็น เจ้าเทาแท่งเงินนะครับ ไปชนหกหมื่นหกมาแล้วเสมอนะครับวันนั้น ส่วนแม่นี้เป็นแม่ลูกของเจ้าเยียสวนนะครับ แม่นี้เป็นลูกเยียสวน ของพี่เบิร์ดนะครับ ผสมกับเจ้ามหานครนะครับเป็นเยียสวนมหานคร นะครับแม่นี้แล้วก็ผมเอามาผสมกับเจ้าเจ้าไหวน้อยสิบสามนาทีนะครับ ตัวนี้ได้ไข่เกือบสิบใบอยู่ นี่คู่เกิดแม่คู่เกิดนกแขกนะครับของพี่ปุ้ยของอาจารย์ปุ้ยนะครับ ผสมเจ้ากระทิงดำไว้นะครับยังไม่ไข่นะครับแม่นี้ มีทั้งเทปูนแล้วก็ไม่ได้เทปูนนะครับ คอกล็อกชน นี่ไม่เทปูนเอาให้ไก่เด็กๆมันเคลียร์เล่น หนึ่ง สอง สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับแม่นี้ผสมเจ้ากระทิงดำไว้นะครับได้เจ็ดตัว อ่า ตัวนี้เป็นสายเลือด อ่าสายเก่าของผมนะครับเป็นสายงูเขียว งูเขียวมาไขว้กับดำเจาะเกาะนะครับ ตอนนี้ผสมเจ้ากระทิงดำไว้นะครับเริ่มไข่แล้วได้สามสามใบนะครับคอกนี้ได้สามใบ เริ่มไข่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นเป็นแม่เก่าของผม เป็น สามเอี่ยวดำเจาะเกาะครับชุดนี้ ก็ ยังไม่ไข่นะครับแม่นี้ผสมเจ้ากระทิงดำเหมือนกัน ส่วนอันนี้แม่แม่ฝากผสมนะครับ อันนี้แม่ฝากผสม อัปเดตล่าสุดให้ดูคือไข่นับได้แปดใบนะครับ แปดใบนะครับขึ้นฟักได้น่าจะสิบสี่วันพอดีอาทิตย์นี้น่าจะสิบสี่วันละ นะครับยังไม่ฟักนะน่าจะสักอาทิตย์กว่าๆ อ่าตัวนี้ก็ผสมเจ้าเทาแข้งเงินเหมือนกันนะครับแม่นี้ ไข่เยอะอยู่สิบกว่าใบ อ่าตัวนี้เป็นเจ้าเจ้าไหวน้อยนะครับตัวนี้ เจ้าไหวน้อย ผสมกับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ตัวนี้ออกแนว อ่า เป็นไก่ พม่าลำวงนะฮะตัวนี้ แผลหูตา แผลลูกได้ชนหมื่นมาแล้ว ผสมกับเจ้าไหวน้อยนะครับก็จะเพิ่มเหลี่ยมเข้าไปนะเพิ่มเหลี่ยมเพิ่มลีลา โครงสร้างดีนะครับตัวเมียสองโลกว่า ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ผสมเจ้ากระทิงดำไว้นะครับขึ้นฟักไข่แล้ว ไข่อีกประมาณสิบใบ อ่าส่วนแม่นี้เลยแม่ตัวนี้ผมชอบมาก ตัวเกิดค่าตัวแสนสี่นะครับตัวเนี้ย เจ้าทองคำจูเนียร์นะครับ เจ้าทองคำจูเนียร์ ตอนนี้ผมก็ผสมเจ้าหวายน้อยไว้นะครับ ผสมเจ้าหวายน้อยไข่น่าจะได้อยู่ประมาณเก้าใบ สิบใบประมาณนั้นนะครับ ยังไม่ฟักนะครับมันขึ้นเพิ่งขึ้นได้ ประมาณสิบวันขึ้นได้ประมาณสิบวัน ขึ้นกกไข่ แม่นี้ผสมเจ้ากระทิงดำไว้เหมือนกัน แม่นี้เป็นหลานเกียงไกรหลานเกียงไกร ไขว้กับดำเจาะเกาะ สายเลือดก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมชอบก็คือชอบติดดำเจาะเกาะ จะได้มาในเรื่องของเบอร์แข้งนะครับดำเจาะเกาะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูปิดนะฮะไม่ให้ ไก่ส่วนอื่นเข้ามา ยุ่งวุ่นวายนะครับ ป้องกันปัญหามันจบกันเพราะว่าเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก อิฐสองก้อนนะตัวไก่มันก็มองเห็นกันพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เราผสมของเรา ก็โอเคอากาศถ่ายเทสะดวกขึ้นนะฮะ โอเคครับผม